สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไร่ขึ้นสวนเนาะ วันนี้ขึ้นเขานะครับ หาอยู่หากิน ก็นี่ครับ ชมบรรยากาศเนาะ นี่ก็ไปคนเดียวครับ FC วันนี้ ไปหาอยู่หากินขึ้นเขาคนเดียวนะครับ FC น้องหมาผมไม่รู้ไปไหนหมดแล้วเนาะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ โอ้ วันนี้ลมเย็นนะครับ FC ลมพัดเย็นตลอดเลยนะครับ ก็ขึ้นหาอยู่หากินเนาะ ขึ้นไร่ขึ้นสวนก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ FC ว่าจะไปพ่นยาช่วยช่างพงเนาะ พ่นยาหญ้าเนาะ ก็ช่างพงก็มีธุระเนาะ ไปไถนานะครับ FC ไถนารับจ้าง น้องหมาผมก็เจ้านาคนะครับ FC เนาะ ก็ขึ้นหาอยู่หากิน ชมบรรยากาศเนาะ ก็มานั่งพักถ่ายคลิปนะครับ FC พาน้องหมาพักผ่อนด้วยนะครับ หนึ่งตัว สองตัว นี่ นู่นไอ้เจ้าขาวกำลังวิ่งมาเนาะ นี่ครับ ก็ โอ้ ยังไม่หมานเลยนะครับ FC วันนี้ หาอยู่หากินเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ FC ก็ช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ก็พักน้องหมา พาน้องหมามาพักผ่อนนะครับ ทั้งหมดขึ้นมาห้าตัวเนาะ มากับผมเนี่ย นี่ครับ สาม เหลืออีกหนึ่งตัวเนาะ ที่ยังไม่มาหาผม มานั่งได้ยินเนาะ FC เนาะ เสียงลม โอ้ย ลมเย็นสบายนะครับ ก็นี่ ป่าเขา ต้นไม้เขียวก็เขียวแล้วก็เริ่มใบเขียวแล้วนะครับ FC นี่เห็นไหม น้องหมานี่มันร้อน มันจะออกมา วิ่งออกมาหาที่ลมเนาะ เพื่อให้ลมพัดคลายร้อนเนาะ ก็ว่าจะขึ้นไปไร่ไปสวนเนาะ ก็หาอยู่หากินก่อนเนาะ ค่อย วันพรุ่งนี้ค่อยขึ้นเนาะ นี่ลงไปแล้วน้องหมาวิ่งลงไปแล้ว เหลือแต่เจ้านาคยังไม่ลงไปเนาะ ก็พาน้องหมาพักก่อน ไม่ได้ไปหลายวันนะครับพี่ซีโอ้ยขึ้นเขาก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนขึ้นเนาะ เหนื่อยโอ้โห ขึ้นแต่ ไร่แต่สวนเนาะ ขึ้นก็ขึ้นไร่ขึ้นสวนก็ขี่มอไซค์ขึ้นนะครับ ขี่มอไซค์ขึ้นไปถึงสวนเลย อันนี้มันขึ้นง่ายเนาะอันนี้ขึ้นเขาหาอยู่หากินนี่ฝั่งด้านนี้นี่ อยู่ภูเขาลูกนี้นี่ ขี่มอไซค์มาก็เดินขึ้นทีนี้กว่าจะถึงหลังเขา โอ้โหพัก3-4 ครั้งนะครับ มันเหนื่อยเนาะ เจ้านาคเนาะ หันหลังใส่ผมเลยนะครับ มันเหนื่อยเนาะ บ่าวปุ้ยไม่ได้ผมก็ไม่ได้พาไปหลายวันแล้วเนาะบ่าวปุ้ยก็ไม่ได้พาไป เพราะว่าบ่าวปุ้ยก็ไปทำงานเนาะ ช่างพงก็ไปไถไร่ไถนา ให้เขานะครับ รับจ้างเนาะ เพื่อ รับจ้าง เก็บเงินไว้ให้น้องมาต่อยโรงเรียน ชมบรรยากาศ นี่ครับ นี่ ก็ ฝนตกมา ก็จะมีหาหลบอยู่แถว ถ้ำแถวเหงือบหินเนาะ ก็ เห็นไหมครับ โอ้แถวนี้นี่ ตรง ใกล้หน้าผานะครับ FC อยู่ใกล้หน้าผาเนาะมันจะ เย็นนะครับ FC มองไปฝั่งโน้นจะเห็นภูเขาเนาะ เป็นแนว ภูเขานะครับ FC ไม่รู้ว่าเป็นภูอะไรโอ้เป็นภูหลวงเนาะ ภูหลวงภูผาแดงเนาะ อันนี้จะเป็นภูถ้ำพระนะครับ FC แถวนี้แหละครับภู หลายชื่อเนาะ หลายครั้งหลายภูเขา ก็ นู่นแล้วครับ FC ก่อนจะกลับก็ค่ำไม่ค่ำหรอกครับ FC รอประมาณสัก บ่าย 3 4 โมง 4 โมงเย็นเนาะ ไม่แน่นะครับ FC กว่าจะ บางทีก็ค่ำมืดเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ถือแบตเตอรี่มาด้วยเนาะก็ ไม่ได้ถือไฟส่องทางมาด้วย สงสัยจะไม่ค่ำไม่มืดหรอกครับพี่ ลงไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าผานะครับพี่ซี ก็มันไม่สูงไม่ชันเท่าไหร่นะครับก็มี ทางเดินขึ้นทางเดินลงเนาะ อันนี้มา ชมบรรยากาศนะครับพี่ซี ก็พาน้องหมาขึ้นหาอยู่หากินเนาะ หาไปเรื่อยๆนะครับ FC วนกลับไปโน่นแหละครับ FC มาครับ นี้ถ่ายคลิปให้ดูแล้วเนาะ ว่าป่าสักป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ FC เขียว วันนี้ไปคนเดียว วันนั้นก็ไปหาเห็ดละโงกก็ไปคนเดียวนะครับ FC ช่างพงก็กรีดยาง สงสัยวันนี้ตอนเย็นๆโน่นนะครับ FC หรือว่าใกล้จะสว่างเนาะ ช่างพงก็จะขึ้นไปกรีดยางพารานะครับ โอ้ย วันนี้ช่างพงไม่มาด้วยนะ มีงานเนาะ มีธุระ มีงานต้องไปทำนะครับ FC เอาผมก็มีอยู่ครับ แต่พักก่อนเนาะ พักแล้วก็ขึ้นมาหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ FC ไม่ได้ขึ้นหลายวัน น้องหมาผมวิ่งหาอยู่นะครับ FC หาอยู่เนาะ หนู เผื่อจะหมานนะครับ FC วันนี้ วิ่งไปแล้ว จะหมานหรือไม่หมานเนาะ ก็ลุ้น ลุ้นกันนะครับ FC โอ้ ป่าธรรมชาติเนาะ นี่ครับ ฝนตกมาก็ใบไม้ก็เริ่มเขียว สุดยอดจริงๆ นี่ครับ ใกล้หน้าผานี่จะ ต้นไม้มันจะดูพื้น ดูแถวบริเวณนี้มันจะไม่รกเท่าไหร่นะครับ FC ไม่เหมือนอยู่ด้านในเนาะ ด้านในนี่ โอ้โห รกจริงๆนะครับ เดินก็ยากเนาะ เพราะว่าเถาวัลย์มันเยอะเนาะ นี่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ